สวัสดีครับยี่ <laughs>
ไม่ไม่เลี้ยวก่อนเลี้ยวใช่ไหม
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม อยู่กับผมมงคลซาวลำซิ่งไทยแลนด์ยี่ <laughs> ลำซิ่ง
ไม่ไม่มงคลสาวเจริญครับ
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์ผมมงคลเจริญทรัพย์ครับ
<laughs> มงคลเจริญทรัพย์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ น้องสายัญจะ ได้ดีเลย์มาใหม่ครับ
ร้อนอย่างนี้ทั้งวันน้ำก็ยังไม่ทันได้อาบเลย
<laughs> ไม่ต้องอาบหรอก โอ้วันนี้หนาวด้วยนี่ วันนี้อากาศหนาว
อีกาดหนาวไม่อาบเลยบอก
<laughs> ซักแห้งก่อนครับ
เข้าใจเราสะอาดเหมือนเรา
ต่อถูกไหมเนี่ย
ก็ได้
โอ้
นายลงมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าถ้าอันนี้เป็น เดี๋ยวระเบิดตึ้มตั้ม
<laughs>
โอ้ยโอ้ยดีมือตัวเองอีก
เอาแล้วไปต่อกับไหนเนี่ย
เอาไปอยู่คนละมุมไกลๆ
อันนี้ก็ไปต่อกับ หลอดไฟเลย
ไฟเลี้ยวอ่ะ ใช่หรือเปล่า
เลยจ้า
ใช่ไหมนะสยาม
โอ้อันนี้ที่มัน พันกันวันนั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
มันได้ยินเลย
เอามันเปละเปละแล้วบ่
ไม่รู้ยังไม่ทันได้ต่อเลย
เอา เสียงอะไรนี่โอ้เสียงไม้บ่
จะมาจากตัวนี้แหละเมื่อกี้นะ
อืม
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
ไฟมันมาแล้วบ่
ไม่รู้ยังไม่ทันได้เปิดสวิตช์กุญแจเลยพี่แต่ว่ามันน่าจะมา
น่าจะมาแล้วแหละต่อแบตแล้วเนาะ
โอ้ไฟสายไฟครับเนี่ย ทรมานเหลือเกิน
เป็นสายไฟงานวัด
โอ้ถ้าซื้อสายนั้นก็หมดลายอยู่นะ
ก็ อย่าว่าเด้อแต่ก่อนหอกระจายข่าวเขาอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เลยไป
เอางี้อ่ะ อืม ตัดเอาวะ
เอาว่ามันมันเงียบแล้วผมเห็นสายมันมันม้วนม้วนตกลงมาผมก็เลยเก็บเก็บเอามา
<laughs> อืมเก็บให้เขาเก็บไว้
ครับเก็บไว้ใช้
อืม <laughs> มันหล่นมาเอง
เดี๋ยวอย่าว่าไปตัดเด้อไม่ได้ตัดเด้อ ก็เอ้ย สายมันหายไปไหนเนี่ยพวกนี้เองรู้แล้วอ่ะ
โอ้หอกระจายข่าวสายสายอะไรอย่างงี้
กัดมันจะไม่ดูดผม
ดูเลยเนาะ
กลัวได้คือขาตั้งหลายขาตั้ง
อืม
อีวันนั้นให้
<laughs>
ต่อสายเชื่อม ลงไปในน้ำแล้วก็เอาไป
บอก
<laughs>
จับขั้วแบตเลย
มันดูด
<laughs>
เดินแกล้งเดินแกล้ง
ดูดมาไม่ดูหรอกได้ดูดไปตั้งสองรอบวันนั้น
โอ้ดูเจ๊เขียวนะโอ้ยยับ
ไอเราไม่ได้ตั้งใจจะไปไปให้มันโดนไอ้สายสายไอ้สายเชื่อม
อืม
ติดไว้เนาะ
เออเนี่ย
นั่นมันไปไปแล้ว
เอามันเป๊กๆเลยเด็
มือมันไปโดนเองไอ้สายเชื่อมที่มันช็อตมันผ่านเอง
เดี๋ยว เกี่ยวไข่ควงให้ข้าหน่อยโอ้ไข่ควงค่ะ เอา กันไกล
อ่ะ
มันก็บอกเราสักคำขาอยู่ในน้ำอย่าไปโดนนะจะดูดเลย
<laughs>
เราน่าจะโดนดูดก่อนนะ
ติดไหม จะติดหรือเปล่า หลอดหลอดขาดไหมนี่ เดี๋ยวรอลุ้นครับ คุณปู่ จะมีไฟเลี้ยวแล้วคุณปู่อ๋อตอนตอนขับมาไม่ติดบ่ โอ้ย
ติดไหม
ทำไมมันแรงมันแรงแท้ไม่ติดอ่ะ
มันติด ไม่ติดเลยเหรอ เสียงจากไหนเกี่ยว
จากไอ้ตัวนี้เลย
อืม
ไอ้ตัวที่ปู่ซื้อมา
จริงเลย
ทำไมมันดีแรงแท้
ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่ติด
ไม่รู้เลย
ไม่ใช่หลอดขาดวะ
ไม่รู้โอ้ใช่น่าจะหลอดขาดแล้วต่อไปนี้ได้ตอนนี้ก็มี
เนี่ยต่อไฟท้ายดูดิ <laughs> บอติดดอก
ติดไหม
ไม่ติด
อ้าวไม่ติด
ติดแล้วนะ
ไหน
เอาใหม่ดิ
มันติดแต่เสียงดิ แต่ไฟมันไม่ติด
นะ
ต่อไฟท้ายดู
มันจะสับเร็วขนาดนี้เลยไฟเลี้ยวปรึ๊ดเลยวะ
เออ ปกติมันต้องเปละปละเปละปละ
ครับ
เราไปหน้าไป
ใช่ดิใช่ดีเลยจริงไหมเนี่ย
ต่อผิดมั้งไหนเอาคู่มือมาดูก่อน เอาคู่มือไปวิเคราะห์ก่อนนะ ใช่ไหม
ครับ อันนี้ สายนี้สายสาย B คือสายบวก อันนี้ E ก็คือลบแล้วตัวนี้ก็หาสวิตช์ไฟเลี้ยวเลย
หาตัวนั้นดีเลยเมื่อกี้นะ
ไม่ครับจากจากดีเลย์ไปหา สวิตช์ไฟเลี้ยว
มันก็ต้องมีไอ้ตัวนั่นอีกตัวหนึ่งเราเปิดเพิ่มมันก็แป๊กปักแป๊กปัก
ไม่เกี่ยวถ้าเราต่อเข้าหลอดไฟตรงเลยมันก็ได้ นี่
มันมันมันคือ
ไหนไหน
ไหนดูหน่อยดิอันนั้นเป็นภาษาอะไรภาษาไทยอ่ะ
ภาษาอังกฤษ
เอามาเดี๋ยวมาดิ เอามา
อืม
โอ้เดี๋ยว
เนี่ย เดี๋ยวเจ๊เขียวจะพิจารณานะ
เปล่า แปลภาษา
เนาะ
เอามันเปลได้ได้อะ
ถูกผมว่าถูกเลย
มองเห็นวงจร เมื่อเชื่อมต่อผิดตำแหน่งหรือผิดตำแหน่งวงจรจะไม่ทำงานหลอดไฟจะไม่ติด มือก็ไม่รู้สั่นทำไมหรอกอ้วนจ้ะ หากต่อวงจรอย่างถูกต้อง จะทำงานตามปกติ ถ้า overload
อ๋อเนี่ยเจ๊เขียวก็อ่านเอานี้เลยไม่ได้เหรอ มันก็เหมือนกันแหละเนี่ย
เนี่ยก็ไม่บอกมาตั้งนานแล้วใครส่งโอ้
โอ้ยตายสิ
คนดูก็มองกันไปคนสองก็มองคนสองพอๆกันเลย เนี่ยมันก็มีอยู่ข้างบนเนี่ยพี่ก็อยู่ดูตั้งนานแล้วให้เขาแปลภาษา
ภาษาไทยอยู่ข้างบน ภาษาไทยอยู่ข้างบน
เออภาษาไทยอยู่ข้างบนไม่อ่านไป
ทำ
แล้วก็ให้แปลเออให้อยู่แปลภาษาตั้ง
อ่านอังกฤษ
ก็ผมก็ผมเห็นแล้วแต่ก็ภาษาไทยข้างบน
นาน แล้วก็มาอยู่กันสองคนนะโอ้
โอ้
ทำไม
โอ้ยับเตอ
ถ้ามันถ้าต่อไม่ถูกมันก็ไม่ไม่มันก็ไม่ติดไงโอ้ยค่ะ
อืม
อืม
ภาษาไทย ภาษาไทยมีไม่อ่านไม่อ่านอังกฤษ โอ้โห โอ้เจ๊เขียวนี่ แน่นอนนะเก่งอังกฤษด้วยนะ เออ รายจะนะ ไป ท่านไหนที่ต่อถูกก็คอมเมนต์มานะต่อยังไง จากแบตมาเข้า B ใช่ไหม
ครับ
ก็คือบวก
บวก
ลบอ่ะตัวไหน
ลบ
ตัว E นี่
ครับ
ลบ
ก็สายออก
ตัว L
ครับ
เราพิจารณาก่อนนะ
แค่หลอดไฟมันขาดด้วย
B เป็นบวก
เอ๊ะยัน
E ลบ
เอ็งจะเอาไฟไอ้ไฟไอ้นั่นมามาลองดูสิไฟราวน่ะ
แล้วก็ L
แหมไปเอาไฟราวนั้นมาลองดู
สวิตช์ไฟเลี้ยว
เอาทำไม
แหมเอ็งไปยกมาอยู่ตั้งเล็กฉากนั่นละ
เอาไม่ใช่มันต้องมีสวิตช์ด้วยเหรอเนี่ยมันบอกว่าสวิตช์ไฟเลี้ยวอ่ะ
อืมสวิตช์นี่เราต่อตรงเลยก็ได้หรอ
เนี่ย
ครับสวิตช์ไปเลยแต่ว่าเราต่อตรงก็ยิงเลยไม่ต้องผ่านสวิตช์ก็ได้ เจ้ยดิ ขนาด
หลอดไฟเลี้ยวซ้าย
ขนาดปิกอัพผมยังต่อเองเลย
เขาเองพี่มันรื้อจน
แล้วเองทำไมเอง
หลอดไฟเลี้ยวขวา
โยกสวิตช์ทำไมอย่างนั้นน่ะไม่เองไม่ให้มัน มัดเอาเลยนั่นน่ะ
ปะปะ
นี่ก็ต่อลองดูก่อน
เออปกติมันก็ต้องติดแหล้วเนาะ
ก็เหมือน ครับ
วันนี้ก็เป็นแค่สะพานไฟซ้ายไฟขวา
สะพานเฉยๆไปซ้ายไปขวากันเลย
เฮ้ยอังเก็บน้องไง
โอ้อังเปา
อืม
อังเปาจับหวยให้ลุงหน่อยเร็ว
<laughs>
เออเดี๋ยววันไหนลอตเตอรี่มาให้อังเปาจับให้หน่อยจับให้เลยบ่
จับให้แล้วดึงเอาเลยบอก
มันดึงหน่อย
ว้า
เราน่าจะเป็นคนซื้อ <laughs> มันทำมือไวกว่า
<laughs> นี่อ่ะ
ไวอยู่แล้วเจ้านี้ ทำไมไม่ติด
แต่หลอดไม่หลอดไม่ขาดชัวร์ไหมนี่
หลอดไหมครับ
เอาต่อตรงดูก่อนว่าหลอดอ่ะ
ไฟราวนั้นมา อยู่ตรงเสาไฟน่ะล่ะ เสา สนามไฟอ่ะ
เดี๋ยวผมไปพันอันนั้นก่อนเดี๋ยวอันไหนอันนี้ ถอดก่อนจ้ะ นี่
นี่
ฟังถึงที่เลย
หรือว่ามันเสีย
นี่
เที่อะไรเที่อะไร
<laughs> ถ้า
หรือว่าสายมันไม่ดี
ถ้าเสียก็ตึมแล้ว
เป็นกระสายเองมารั่วตรงไหนหรือเปล่าอะไร
ไม่เกี่ยวแล้ว
สายเองต่อไปนะ
โอ้นี่ป่ะสายนี้มันไม่ดีป่ะ นี่นี่นี่ไหม สายลบไม่เข้าหรือเปล่านี่นี่นี่ไม่นี่
อืม
เย้
<laughs> อ๋อวันนี้ เจ๊เขียวอ่านอังกฤษให้ฟังด้วย
เอาไหนสายไฟเหมือนกับยาเลย
<laughs> แล้วก็ลองให้อ่านภาษาอังกฤษดู
โอ้หนอ
เนาะ นี่ไอเห็นภาษาไทยลองให้อ่านภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้ดูเลยนะข้างบนเนี่ย ใช่ไหม
เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมต่อสาย
ไหนเจ๊เขียว เปิดช่องเอานี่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 แหละ
นี่ติดแล้วใช่ไหม
นี่แหละมันเนี่ย
ติดไหม
เออถ้าเสียงนี่แหละ
สายดินหลวม
นั่นแค่สายดินหลวมนะ
<laughs> สายดินหลวม
โอ้แจ๋ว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 
ต่อถูกแล้วไม่ได้ต่อผิดนะ
แจ๋ว
ช่างจนฝีมือระดับนี้เลย
เนี่ย
ฝีมือจนรื้อรถกับตัวเองจน
<laughs>
ติดแล้วติดแล้วเนาะ
โอ้แจ๋วแล้วพี่น้อง
รื้อจนจะไม่เหลือสายไฟข้างในรถแล้ว
แล้วลองดูหลอดทางนี้มันขาดแล้ว
อืมอ่ะซิมเบิง น่าจะเอาไอ้ไอ้ไอ้เป็นอะแบบไฟซิ่งเนาะ
ต่ออย่างนี้เลยมั้ง
ตัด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 ให้มันไวหน่อย
อ๋อมันไวนี่
ไฟท้ายติดไหมนี่ไฟเบรกอะ
ไฟเบรกยังไม่ได้ต่อ
ไฟเบรกยังไม่ทันได้ต่อเลย
อ่า
ต่อแต่ไฟท้ายใช่ไหมคะ
อ่าโพสต์ด้วยกระท่าไอ้ อมนังยัวเลื่อนเดวัยวัยรุ่นเดตายัวเต
โน่ อ่ะลื่นไฮเวีย
เอาเรื่องในใจ
รวี ติด เจ๋ว
แต่ก็ไม่โทษไฟขาดแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวแสดงว่า
ติดโอ้ไม่ต้องซื้อไฟใหม่ละ <laughs> ข้างหน้าล่ะ
ข้างหน้าก็ติดพี่
ติดอยู่บ่
เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู
โอ้แจ๋วแจ๋ว
แต่ข้างหน้าทางไฟท้ายต้องต่อ
แต่เพลิงกีเน่าครบเลย
บ่
ติดไหมพี่
ไหนอะ
อ้าวไม่ติด
ไหนไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหน
ไปเลี้ยวมันบาน
อ๋อติดแล้ว
โอ้ยโอ้ย อ๋อไฟหน้า
ไฟเลี้ยวไม่มี
อ๋อไม่มีไฟเลี้ยว
ครับมีแต่ไฟหน้า ไฟหน้านี่ตอนมาไม่ติดนะ
บ่
ครับ
ต่ออีก
อ๋อนี่มาต่อเอง
ตัวเองนี่เขาเขาเลย
แล้วนี่ล่ะทำไมไม่ติดเนี่ย
นี่นี่เขาเขาใส่ไม่รู้เดี๋ยวมันติดบ้างไม่ติดบ้าง
เดี๋ยวติดมันติดเองอันนี้
บ่ สายดินหลวมบ่
ติดเครื่องมันติดเลย
ไปเทคอันนั้นนะ
ติดเวลาขับไปมันก็ปั๊บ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 อย่าง
เลย
<laughs>
นั้นแล้วก็ไฟท้ายก็ติดนะพี่
บ่อ๋อนี่ติดด้วยบ่ไฟท้าย
ครับ ติดติดนี่ไปดู
ยะ
ก็ต่อ
ติดเด้
แจ๋ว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  เอางั้นก็เหลือแค่ไฟเลี้ยวหน้า
ไฟเลี้ยวแค่นั้นแหละไฟเลี้ยวกับไฟเบรก
อืม ไฟเบรก
ไฟเลี้ยวข้างหน้าเลยไงโบก
<laughs>
ไฟเลี้ยวไฟกระเม
ไฟเลี้ยวก็แขนบ่แขนเจ๊เขียวนี่แหละไฟเลี้ยวเนี่ย
นั่นเลย
เลี้ยวซ้ายก็
เรียกว่าไฟราวมาใส่แล้วเนาะ
อืม โอ้ติดเด่นนี่ ก็เหลือแค่
แต่ตอนวิ่งมาไฟท้ายไม่ติดนะผมต่อ
บ่
มาบ้านผมต่อต่อนั่นแหละ
อืม งั้นก็เหลือแค่ต่อไปหาสวิตช์ใช่ไหม
ครับแล้วก็ซื้อ
เอาดีเลย์ไปใส่
ซื้อหลอดไฟหน้ามาแล้วก็ สวิตช์ก็ต่อไม่นานแล้ว เดี๋ยวไปรื้อออกจะมีสายแค่สามเส้นเอง
ไอตัวนั้นนะตัว
สวิตช์นะครับ
แขนมันนั่นนะ
ครับ สายสามเส้นเอง
อย่า ไม่ธรรมดานะสายันนี่ ได้ทุกอย่างจริงครับ
รถกระบะเจ้าของมันก็ต่อ
นะรถกระบะนะ รื้อกระจายเลยวะ
มันรื้อรื้อสายบอกว่ารกเกินมันก็รื้อให้มันเหลือสายหนึ่ง
<laughs> โอ้ ไล่เบาวะ ฮะ
ขนาดแบตมันเอาไปไว้ข้างหน้า
<laughs>
แบตเอาไว้ข้างในรถอ่ะ
บอก
ไม่ใช่เอาไว้ในกระโปรงนั่นนะ
แบตนะ ไว้ในจริงนะ
ไม่ไหน
ว่าทำไมต้องไว้ข้างในอะ
ไว้ข้างในจริงๆมันรก
ก็ มัน
ไล่เบาวะ
ไม่ได้ทำอะไรไม่แค่ทำสีทำอะไรไม่ถูก
เฮ้ย
ก็แต่รถ
แล้วมันไม่รกข้างในนี่
มันก็รกอะไรขวดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด้
โอ
เด็ก
ไม่ธรรมดานะช่างสายันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดู
แบตนี้
เปิดดิ โอ้ยเครื่องผมเอาใส่เยิ้มเละตุ้มเป๊ะ
เอ๊ะสงสัยหมกแน่นอนเลยคันนี้
ไม่หรอก ดูเครื่องมันเยิ้ม
อ๋อนี่
เมื่อกี้ว่ารกคือเก็บจนเหลือแค่นี้
อ๋อ ทำฝาใหม่สีใหม่
มันทำนานแล้ว
สีอะไรก็ไม่
อ๋อไล่เบาให้ตรงนี้มันโล่ง โอ้สายไฟเดินใหม่เลยเหลือเส้นเดียวสองเส้น
เดิน เอา โยนทิ้งไว้เฉย
<laughs> เบ็ดก็ไม่ใส่เบ็ดเอาไปใส่ข้างหน้า
เละเทะหมดแล้ว
ก็เรียกว่าเราว่าจะใส่ตรงข้างหลังเบาะนะแบบ
แต่ความจริงแบกจะเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้ มันไม่รกอะไร
เอาแต่ก่อนมันก็อยู่ตรงนี้ใช่
อืม
ครับ
หรืออยู่ฝั่งโน้น
ยังไม่ได้ตอนแรกว่าจะยังไม่ได้ซื้อสายที่ว่าจะต่อไปไว้ตรงเบาะข้างหลังเลย
อืม
ยังไม่ทันได้ทำเลย
ยังไม่มีเวลา
แต่ยังว่าจะเก็บพวกถ้อยเสียพวกนี้
โอ้โอ้โอ้ดึงอะไรแรงแท้
อืม
งานหลายงานหลาย
งานหลาย
งานหลาย ได้แค่นี้แหละ ใช้ ใช้มาเป็นปีแล้ว
บีบงี้สินะตาบีบไว้
แต่เครื่องมันรวมแล้ว
นี่นะ
ครับเครื่องรวมแล้ว โบหมดกี่ลูกวะสองลู
เออนี
<laughs>
ก
่
สองลูก
นี่ลูกที่สามเทอร์โบ
นี่ลูกที่สาม
เทอร์โบนะ
ครับ
จ้ะ
มันกินโบขนาดนั้นเลยวะ
ครับ
ทำไมอ่ะเครื่องมันหลวมบ่
มันเครื่องมันหลวมแรงแล้วไอระบายมันมันดันมันดันน้ำมันเครื่องกลับคืน
อ๋อ
และไอ้นี่มันลงไปมันก็ไม่ลงมันก็ออกหัวออกท้าย
อืม
แต่ก่อนเราใส่เออ
คราวนี้ผมก็เลยเจาะรูตรงนี้หลายๆรูเลย
โอ้โห
ไอ้ระบายออกข้างล่าง
ไม่กินน้ำมันนะกินโบไม่กินน้ำ
คราวนี้มันก็เทอร์โบมันก็ไม่ไม่เสียแล้ว
บ่
ครับ
ประหยัดนะรุ่นเนี้ย
แต่
ใช่ไหม พี่ว่าประหยัดน้ำมันนะ
ไม่รู้
อืม
ยี่เครื่องสามพันนะ
นี่นะเอานี่สามพันบ่
ก็สามพัน
ครับ
อ๋อ
สามพันได้สดงานดิวิ่งไปแล้วเอ็ด
บ่ คิดว่าสองพันห้า
เติมกี่บาทนะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย ไปร้อยเอ็ด
อืม
ทางร้อยยี่สิบกิโล
ว้า
เอาทิ้งอยู่ตรงนั้นเลย
โอ้ยแยกเอาไปซ่อนเลย
ยังไม่ทันได้เดินใหม่เลยพี่
<laughs> ไม่คิดจะแยกอีกเลยวะแยกน้ำมัน
ทำทำแล้วก็แบบอย่างนี้แหละก็คือรีบใช้
<laughs> อืม แจ๋วแจ๋ว รถคู่ใจซื้อมานานอย่างคันนี้
ซื้อได้สองปีสามปี
สองปี
กี่แสนนะ
สองปีสามปี
อีไม่กี่บาทหรอก
นี่ไม่กี่บาท
บอกไม่ได้เอ๊
ไม่กี่บาทว่ะ
ไม่กี่บาทหรอก
ใส่ซื้อได้ถูกแน่นอนเลยเนี่ย ฮะ ซื้อได้ถูกแน่นอนเลยไม่บอก
เอาอะไรมาต่อทะเบียนนะ ต่อทะเบียนโอน ก็มี
ตกไปมันก็
แพงอยู่ได้ต่อทะเบียนก็โอน
อ๋อ
ตัวมันเป็น
ต่อทะเบียนปีหนึ่ง
อันนี้ทะเบียนขาดบ่ ขาดปีหนึ่ง
ทะเบียน ขาด
ขาดดีเนาะ
ตอนที่เอามาทะเบียนขาด
อ๋อตอนตอน
เอามาต่อ
อืม
ต่อแล้วก็ ย้ายมาอยู่เป็นบุรีรัมย์
อืม แจ๋วแจ๋ว สี่ประตูด้วย
ต้องต้องทำช่วงล่างใหม่
บ่
ครับมันดึงซ้ายดึงขวา
อืม
แต่ก่อนยางน้อยโอ้ตกหลุม <laughs> แตกเลยตั้ม
สิบสี่เส้นนะยางอัน
แตก
สิบสี่เส้น
อืม
ซื้อมานี่แม่ผมจะบ่นเลยโอ้เดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็แตก
นู่นเห็นไหมนู่นเห็นผ้าใบหมดแล้ว
จะใส่อันนี้ใส่อันใหญ่เลย
เนี่ยมันจะไปใส่อันใหญ่เลยนี่
ขับรถแตกธรรมดาที่ไหนแตกแต่จากบ้านนู่น
<laughs>
คนขับแบบ
เฮ้ย
แต่ก่อนมันต่ำ
หนูนี่แหละขับ
โหลด
เอ้าเจ๊เขียวขับรถเป็นด้วยบ่ ยะแน่นอนเลย
เคยบอกว่าแตกแต่จากบ้านขับไปจนถึงกระสังก็เพิ่งรู้ตัว
ไอ้ไอ้มอไซค์กับปิกอัพราคาเท่ากันเลย
อืม บอก เนี่ย กี่ เท่าไหร่นะนี่
ราคามอไซค์
กี่หมื่นนี่สามหมื่นนะ
แสน
เอา <laughs> ว่ามอไซค์เนาะ
มอไซค์คันใหญ่ของกูนั่นแหละ
อ๋อเอาแล้วมอไซค์อยู่ไหน
จอด
อ่ะยังอยู่ป่ะ
ฝุ่นจนกลบอยู่นู่นแหละ
โอ้
ไม่ได้ขี่เลยทะเบียนราคาเด็ก
ทะเบียนนะ
เออยังไม่มีเวลาไปติดต่อ
ครับ
โอ้ จะซื้อที่ไหนได้เนี่ย
นานๆจะมีที ว่าเจ๊จะอนุมัติ
<laughs> โอ้เจ๋วเลยนะเนี่ย
บอกยืมก่อนยืมก่อนแต่ยังไม่ทันได้ให้สักทีนะ
เข้าใจไหมจ๊ะ
<laughs> อ่ะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม
เลยมา
เออฝากข้างยูทูบฝากข้างยูทูบ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอติดตามครับผม
ข่าวดีข่าวดี
เอ้ข่าวดีอีกแล้ว
ข่าวดีครับคลิปหน้ามีข่าวดีครับผม
ข่าวดี